สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็มาทำเมนูตามใจลูกชายครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับลูกชายผมน้องเชฟหิวอะไรวะนี่ให้พ่อทำอะไร
หิวผัดปลาไหลครับ
ผัดเผ็ดปลาไหล
ครับ
ของแท้เลยเอาน้องเชฟมาทำดูพ่อจะฝึกให้ทำเอา อันดับแรกคือตั้งกระทะใช่ไหมนาย นี่ครับลูกชายให้ลูกชายทำ ตั้งกระทะครัวไปนาย ฝึกเอา นี่ครับพระเอกของเรา ขัวนะเสร็จแล้วก็ใส่ ปลาไหลลงไปนี่นะครับพระเอกของเรา ผมไม่กินนะครับ ทำให้ลูกชายเอาครัวดีๆหน่อยเอานี่ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาโต๊ะให้กันนายเนี่ย โต๊ะหนังทำดีหน่อย ฝึกไว้นายหน่อยครัวดีๆหน่อย นี่ครับต้องฝึก น้องเชฟชอบนี่ครับ
ครับ
น้องเชฟไม่ต้องเก่งครับไอ้นายกับขวงนี่เลยนายไม่ต้องเก่งนายนี่ทำแบบนี้ ทำ นี่ครับเด็กหน่อยฝึกให้เขาทำครับอ้าว เอาเดี๋ยวพ่อจะตักน้ำมาใส่ขัวไปเรื่อยๆ นี่ครับวิถีชีวิตบ้านเองครับฝึกให้ลูกทำกินเองครับ เอาเดี๋ยวพ่อใส่น้ำให้เด้อ ช่วยกันทำนายหิว พ่อไม่กินดาดิเลย ยังไงเป็นตาแสบบอ ดูด้วยท่านผู้ชม ส่วนผสมมีอะไรนะนายเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
รสดี
ถ้ารสไม่ดีก็คือว่ารสห่างใช่ไหม
ครับ
ถ้ารสไม่ดีก็คือรสห่างนะครับนี่คือรสดี อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ซอส
ซอสอะไร
ซอสหอย
ฝึกเอาได้ อันนี้ล่ะ
น้ำปลา
ของแท้ลูกชายผม นี่ครับเล็กหน่อยต้องฝึกให้เขาทำครับ ขัวไปนายทำดีๆนาย ดูกระทะมันต้องดูผลอันนี้ล่ะ
ผงชูรส
โอเค เอา นายใส่ กระชายก็ไอ้นี่ดูนาย นี่กระชายก็ไอ้มะเขือพวง นั่นแหละครับ ผัดให้ลูกชายครับผมไม่กินครับปลาไหล โอ้โห ใส่น้ำไหมหรือว่าแค่พอสำนี่นาย
เอาสำนีครับ
สำนี่อ้าวปรุงเอาเองเด้อ จะให้ลูกชายก็ทำปรุงเองนะครับเดี๋ยวผมจะคอยบอกครับตอนแรกใส่อะไรก่อน
ใส่น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันซอยก่อนก็ใส่เนี่ยเดี๋ยวพอใส่เดี๋ยวนายคอยบอกเด้อเอาจะเอาแบบไหน
พอ
โอเค ต้องตามใจเขาหน่อยคนให้มันทั่วถึงกันนาย ตามด้วยอะไรครับ
ตาม ด้วย
รสดี
รสดี
ไอ ถ้ารสไม่ดีก็คือรสห้างใช่ไหมนาย
ครับ
เอาตักใส่เองเลยเดี๋ยวเอา เฮ้ย แค่นั้นเอง
ครับ
โอเคครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ
ผงชูรส
เอาผงชูรสก่อนเอาแล้วแต่จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นาย เอา ตามด้วยอะไรครับ
น้ำปลา
เอาไป จัดไปแล้วพอใส่ก็ได้ บอกพ่อนะ พอยังโอเคคนเข้ากัน แล้วพ่อไปเก็บกะเพรากันนายเด้อไอ้นายกับคนไปเรื่อยๆนี่นะครับวิถีชีวิตบ้านนอกเองครับเดี๋ยวผมไปเก็บใบกะเพราให้ลูกชายก่อนครับ ใบกะเพราก็ปลูกเอาก็บ้านแหละครับผมเป็นพี่น้อง ของเราเลาะบ้าน นี่ครับต้นกะเพรา นี่ก็สตาร์ทเครื่องรถไว้ครับเนี่ย วอร์ม 3 วันวอร์มที่หนึ่งครับรถจอดไว้ ให้ระบบเครื่องระบบอะไรมันทำงานครับ นี่ใบกะเพรา เดี๋ยวพ่อล้างให้ได้นายเด้อ เดี๋ยวตั้งน้ำให้ล้างให้ลูกชายครับ เอาลองชิมดูหน่อย เอา เป่าได้นายเป่า
อร่อย
อร่อย ชัวร์ไหมนะพ่อไม่กินได้ไม่รู้นะหนาวพอใส่กะเพราให้เลยเด้อ
ครับ
โอเคสุกแล้วมาถ้าพ่อปรุงให้ ไปเอาจานมาตักไป เอาตักใส่เลยเอา ฝึกทำเอาไหน นั่นแหละ ผู้ชายเขาชอบกินครับผมไม่กินครับผมไม่กินมาหลายปีแล้ว เอา แต่ว่าลูกชายขอมาจัดให้ปลาไหลนี่ก็ได้มาจากน้องครับน้องเขา เอาให้ครับนี่ดูว่ารสชาติหน้าตา โอเคเดี๋ยวพ่อไปตักน้ำก่อน ไปตักเขาไปนายไป นี่ครับรสชาติเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับ ให้ลูกชายเขาทำกินครับ แล้วผมก็จะแกงผักหวานต่อครับ เดี๋ยวตักน้ำแช่กระทะก่อนครับ เอาน้ำเชกระทะ นี่ครับ ชีวิตบ้านนอกเองแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปอะไรครับ มีอะไรก็ทำกินไป บางวันก็ได้กินดีบางวันก็ไม่ได้กินดีครับก็แล้วแต่ วันไหน ได้กินดีก็อย่างนี้ครับ แต่ผมว่ามัน ก็ให้เขาฝึกเขาทำเองนะครับสำหรับผมลูก พักไว้ เอา นั่งเลยนายกิน เอาน้ำไหมล่ะเดี๋ยวน้ำแล้วพอตักน้ำให้ ตักน้ำให้ลูกชายครับ ก็นี่นะครับความสุขของพ่อแม่ไม่ว่าจะใครเลยครับเห็นลูกกินดีอะไรเองก็ มีความสุขได้ครับ เราคิดอะไรมาเอากินนาย ทำไมนายชอบครับ
มันอร่อยครับ
มันอร่อยนี่พูดตรงๆเลยเนาะ ไม่ต้องมีอะไรมากมายเนาะนายเนาะคือมันอร่อยเนาะความอร่อย นี่ครับผัดปลาไหลลูกชายผัดเลยครับ ก็ฝึกให้เขาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องผมก็จะฝึกลูกผมไปเรื่อยๆเลยครับ เอาน้องเชฟไปชวนท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันนะ
มากินข้าวด้วยกันนะครับ
กินกับอะไรครับ
กินกับ ผัด เผ็ดปลาไหลครับ
ของแท้ของมันบ้านเองเนาะ
ครับ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บหลาย
ครับ
โอ้ นี่ครับพ่อพี่น้อง ให้ดูเป็นสังเกตนะครับนี่นะครับผมก็ฝึกลูกชายผมแล้วให้เขาทำเขาอะไรเองครับเขาหิวอะไรให้เขาทำเองครับเขาจะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเด็กน้อยเนาะ กะผัดเผ็ดปลาไหล
ครับ อร่อยครับ
ไอ้ นี่แหละครับลูกเอง แหมกระเชฟ ลูกผมชื่อเชฟนะครับแล้วก็ ฝึกให้เขาทำกินเองครับ กับเชฟคนบ้านนอกหน้าตาดี ยังไม่มีแฟนใช่ไหมนายโอ้โห